มันแข็งแรงตรงไหนนะฮะเรามาดูเราสังเกตตรงนี้ครับถ้าเราเป็นการขุดบ่อขุดอะไรมองเรื่องของความลึกได้ดีกว่าตัวประคองโซ่ตัวนี้มันจะมียึดทั้งหน้าทั้งหลัง มีการแถมลาย piping มาสำหรับใส่หัวเบรกเกอร์หรือหัวแยกจากตัวสลัดฝุ่นถึงจะเข้าไปที่กองความกว้างแค่เปิดมาแค่บานแรกคุณ service ส่วนของเครื่องยนต์ได้เลยก็จะมากับปั๊มเล็กหลอดสิ่งที่ชอบมาคืออะไรกรองดักน้ำมีปรับได้ทั้งแบบ ลมเย็นแล้วก็เป็นฮีตเตอร์สำหรับเมืองหนาวนะครับ ฟังก์ชันการเดินจะเดินช้าเดินเร็วเดินช้าก็จะเป็นฟังก์ชันของเต่านะครับเดินเร็วก็เป็นฟังก์ชันของกระต่ายก็จะเป็น สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วผมทวีศักดิ์ภูมิพงศ์นะครับเป็นหัวหน้างานฝึกอบรมด้านเทคนิคอ่าวันนี้ เรามีนัดกันจะมารีวิวนะฮะรถขุด ขนาด ห้าจุดห้า ตันนะฮะของ SANY เอส วาย ห้าสิบห้า ซี นะครับดูข้อดีของรถรุ่นนี้ที่ผมบอกว่าแข็งแรงเป็น D frame นะครับลักษณะเหมือนตัว D เราจะเห็นว่าค่อนข้างจะใหญ่นะฮะความแข็งแรงนะความแข็งแรงของ body ช่วงบนนะครับค่อนข้างจะแข็งแรงมากเนื่องจากว่าเขาดีไซน์ขนาดจากเดิมนะครับจากเดิมจะเล็กกว่านี้ความสูงของตัว เครื่องจักรเนี่ย เพิ่มขึ้น นะเพิ่มขึ้นตรงไหน ความสูงเพิ่มมันได้เปรียบเวลาเวลาเรานั่งขับข้างบนอ่ะเรามองเรามองถ้าเราเป็นการขุดบ่อขุดอะไรมองเรื่องของความลึกได้ดีกว่าโดยปกตินะครับเราจะเรียกจุดนี้ว่าเป็นลูกกลิ้งตัวบน upper roller หรือ carrier roller อ่าโดยปกติเราจะเห็นไหมครับจุดยึดเนี่ยเขาจะมีแค่ยึดด้านหลังอย่างเดียวนะครับแต่ของ SANY support ทั้งหน้าหลังนะจุดยึด roller เนี่ยหรือตัวประคองโซ่ตัวเนี้ยมันจะมียึดทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับทุกรุ่นนะครับถ้าเป็นเครื่องจักรรุ่นเล็ก SANY ข้อดีของ SANY ก็คือว่าเขาดีไซน์มาให้ยึด roller ทั้งหน้าทั้งหลังอ่าข้อดีของมันก็คือว่าความแข็งแรงเพิ่มแหละเวลาเราชอบเดินเวลาเราชอบเดินถอยหลังเนี่ยถ้ายึดด้านหลังอย่างเดียวเนี่ยโซ่มันจะถูกล้างหรือถูกกดมันจะทำให้การเสียหายหรืออ่าน็อตยึด carrier roller ด้านหลังเนี่ยมันหลุดตัวนี้ที่มีน็อตยึดสามตัว เราเรียกว่าการ์ดประคองโซ่นะฮะเราจะเห็นด้านล่างอ่าเห็นด้านล่างไหมครับตัวเนี้ยเขาป้องกันเวลาโซ่มันหย่อนเกินเนี่ยป้องกันให้โซ่เนี่ยมันไม่หลุดออกจากร่องของล้อนำเรามาดูด้านบนอาจจะสูงหน่อยเราจะเห็นว่า มีการแถมลาย piping มาสำหรับใส่หัวเบเกอร์หรือหัวแยกนะครับมีการแถมมาอยู่แล้ว ก็จะมีตะกร้านะครับ เราจะเรียกว่าตะกร้าหรือซองนะครับ พวกนี้ก็จะใส่ของบางคนก็จะใส่พวก ถังจาระบี หรือบางคนก็จะ วางรองเท้าแทนก็จะเป็นลักษณะนี้ ช่องนี้เป็นช่องของอ่า service นะครับ เป็นช่อง service ด้านหน้าเราจะเห็นได้ชัดเลยก็คือชุดของอ่า main control นะครับ ชุดของกรอง pilot แล้วก็พวกแอค แอคคุมนะครับ เป็นอะไรต่างๆที่สามารถ เช็คแรงดันเช็คอะไรได้ง่ายนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของกรองอากาศนะครับ กรองอากาศก็จะเป็นแบบสอง step นะครับ ก็จะมีตัว สลัดฝุ่นด้านบนนะครับ มีตัวสลัดฝุ่นก่อน นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นส่วนของถังน้ำมันนะครับ service ช่อง service ด้านหลังเนี่ย เป็นส่วนสำคัญมาก ช่างชอบชอบตรงไหนเพราะว่าอะไร ความกว้างนะครับ ความกว้างแค่เปิดมาแค่บานแรกคุณ service ส่วนของเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าเช็ค พวกระดับน้ำมันเครื่องนะครับอ่าการทำ บำรุงรักษาอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์การดูระดับน้ำในหม้อพักน้ำเนี่ย คือห้องค่อนข้างที่จะกว้าง อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือด้านข้าง ช่อง service ด้านข้าง นะฮะ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เปิดได้เหมือนกัน เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu นะฮะดูที่ nameplate ด้านบนนะครับ อ่า nameplate ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ สี่ เจ จี หนึ่ง นะฮะรอบสูงสุดก็จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกหรือ main pump นะฮะตัวเจ้า ห้าสิบห้า ซี นะฮะก็จะมากับปั๊มเล็กหลอด นะเป็นปั๊มของเล็กหลอดนะครับ ฝั่งนี้ สิ่งที่ชอบมากนะครับ สิ่งที่ชอบมากคืออะไร กรองดักน้ำ นะฮะขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับ ขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็จะมีวาล์วปิดเปิดนะปิดเปิดน้ำมันเพื่อตรงนี้ส่วนของช่างชอบมากเลยนะครับ ชอบตรงไหนหนึ่งก็คือว่า เวลาเราจะปรับตั้งสายพาน อ่าไม่ว่าจะเป็นสายพาน คอมแอร์สายพานหน้าเครื่องอ่ามันค่อนข้างจะปรับตั้งง่าย เพราะอะไรช่องมันกว้างนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ส่วนของอ่า ไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำระบายความร้อนนะฮะแล้วก็ oil cooler สำหรับระบายความร้อนน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะแล้วก็ตัว คอยล์ร้อนของระบบแอร์นะครับค่อนข้างที่จะดูแลง่ายนะครับ ตะแกรงนะครับ ตะแกรงกันพวก ดอกหญ้าพวกเศษใบมงใบไม้อะไรเนี่ยอ่ามันถอดง่าย นะครับ ถอดง่ายถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ อ่า ด้านบนนะครับ เดี๋ยวขอแกะออกนิดนึงนะครับ ด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายของคนขับก็จะมีส่วนของอะไรอ่า สวิตช์ ควบคุมนะครับ เขาเรียกว่าเป็น control panel ของระบบแอร์นะฮะก็จะมีปรับได้ทั้งแบบ ลมเย็นแล้วก็เป็นฮีตเตอร์สำหรับเมืองหนาวนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นปรับในส่วนของความแรงของพัดลมก็จะมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะฮะ ด้านบนนะฮะ ด้านบนก็จะเป็นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะแล้วก็แถมมาเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ สำหรับ เอ็ม พี สาม นะฮะก็ประมาณนี้ อ่า พักแขนเหมือนดันนะครับโทษทีครับพักแขนก็จะมีการปรับสูงต่ำได้ให้เหมาะกับสรีระของคนขับว่าจะวางแขนนะฮะเราก็ปรับโอเคแล้วถ้าลักษณะนี้มันสูงกว่าจอยสติ๊กเราก็ปรับเพียงหมุนข้างล่างนะครับใช้มือแบบนี้นะมือเดียวหมุนขึ้นลงได้นะครับปรับหมุนลงได้นะครับ อ่าโอเค ด้านหลังนะฮะ ตัวนี้พิเศษมากเลยช่องแอร์นะฮะด้านหลังมีสองช่อง นะครับ มี ตัววางแก้วนะครับเป็นช่องสำหรับวางแก้วนะฮะ มาดูด้านขวา ด้านขวาตัวพักแขนเหมือนกันสามารถปรับขึ้นลงได้สูงต่ำได้มีช่องสำหรับใส่เอกสารนะฮะ เหมือนกันครับ ฝั่งขวา ช่องแอร์มีสองช่องเหมือนกันนะฮะ ค่อนข้างที่จะเย็นมาก ฝั่งนี้ก็ได้เรื่องของ ระบบ safety ก็จะมีทั้งค้อนทุบกระจกแล้วก็ตัว ซี โอ ทู สำหรับ ดับเพลิงในกรณีมีไฟไหม้นะภายในห้องเก๋งสามารถใช้ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นซองใส่เอกสารนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของสวิตช์กุญแจแล้วก็สวิตช์คันเร่งนะครับ สวิตช์ ฉีดน้ำฝนนะฉีดน้ำล้างกระจกนะครับตัวนี้ก็เป็นใบปัดน้ำฝนตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟส่องสว่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น control ใบมีดนะตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์ปรับเบาะนะครับเดินหน้าถอยหลังนะหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะบอกอะไรนะครับก็อย่างเราเห็นไฟกระพริบกระพริบลักษณะนี้ก็จะมีการ มีการแจ้งเตือนนะฮะมีการแจ้งเตือนว่าอาจจะมี error code อะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีแจ้งของแบตเตอรี่นะฮะก็จะแจ้ง ส่วนของระบบหัวเผาอะไรประมาณนี้นะครับฝั่งขวาตัวนี้ก็จะแจ้งว่า ตอนนี้โหมดการทำงานนะฮะโหมดการทำงานอยู่ที่โหมด S หนึ่ง หนึ่งคืออะไรนี่ครับ ตำแหน่งคันเร่ง อยู่ที่ตำแหน่งรอบเดินเบานะครับทำไมต้องอยู่ที่รอบเดินเบาไม่ว่าจะเป็นก่อนการสตาร์ทหรือก่อนการดับเครื่องเราจะปรับรอบเราสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้รอบเครื่องยนต์เราอยู่ที่เท่าไหร่มันอาจจะอยู่ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกก็ได้ แต่ทุกครั้งก่อนดับเราต้องปรับให้มาอยู่ที่ ตำแหน่งที่รอบเดินเบาก็คือตำแหน่งที่หนึ่ง ปุ่มที่สามปุ่มนี้ นะฮะ สำหรับปรับเปลี่ยน ฟังก์ชันการเดินจะเดินช้าเดินเร็วเดินช้าก็จะเป็นฟังก์ชันของเต่านะครับเดินเร็วก็เป็นฟังก์ชันของกระต่ายก็จะเป็นลักษณะนี้ เราต้องมาดูฟังก์ชันการทำงานนะครับดูที่สติกเกอร์อ่ะตัวนี้เป็นฟังก์ชันการทำงานของจอยสติ๊กฝั่งซ้ายนะครับตัวนี้เป็นฟังก์ชันการทำงานของจอยสติ๊กฝั่งขวานะครับเรามาดูซิว่า ถ้าเราโยกซ้ายนะโยกออกซ้ายแสดงว่าอ่าเป็นสวิงไปฝั่งซ้ายเข้าหาตัวเป็นสวิงฝั่งขวานะครับดันไปข้างหน้านะครับเป็นลูกศรเขาจะชี้ว่าเป็น arm ออกนะครับ ดึงเข้าหาตัวเป็น arm เข้านะครับส่วนบน เราจะเห็นว่ามีจุดต่างๆมีตำแหน่งบอกนะครับ จุดนี้คือเป็นจุดที่คุณจะต้อง บำรุงรักษานะประจำวันนะครับข้างบนจะบอกถึงอะไรจุดอัดจระบี นะครับจุดอัดจระบีมีกี่จุดนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ค่อนข้างจะร้อนมากนะทั้งข้อมูลทั้งอะไรต่างๆนะครับค่อนข้างจะร้อนแรงมากนะครับเป็น ขอแนะนำนะครับสำหรับเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับการใช้งานนะครับ อ่า หลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานขุดนะงานขุดเราสามารถเอาไปใช้ในงานขุดเรื่องของอะไรบ้างล่ะ อ่าไม่ว่าจะเป็นทำโคกหนองนานะครับถ้าเป็นในงานป่าไม้งานป่าไม้คืออะไรคือการ การขนถ่ายไม้นะครับไม้ยางพาราใส่คอกนะครับใส่รถบรรทุกหรือในโรงสับไม้นะครับในโรงสับไม้เราก็จะเปลี่ยน ใช้เป็นหัวคีบนะคีบเอาไม้ป้อนที่ หัวสับหรือปากสับนะครับ ความสูงนะฮะความสูงในการขนถ่ายหรือการโหลดของใส่รถบรรทุกนะครับ อาก็จะอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบนะประมาณนี้ถ้าเป็น รถสิบล้อคอกธรรมดาสี่เมตรก็โหลดได้สบายนะครับยังไงนะขอฝากเจ้า เอส วาย ห้าสิบห้า ซี นะครับ รถขุดขนาด ห้าจุดห้า ตันนะครับ วันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ